ของหายากมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวนผลไม้นครนายก เอกสารโฉนดนะครับ อำเภอเมืองนครนายกนะครับ มีรั้วรอบปลอดภัย แนวเขตชัดเจนนะครับ มีผลไม้พร้อมเก็บนะครับ มังคุดเงาะ แล้วก็ signature ของนครนายก มะยงชิด มะปรางหวานนะครับ มีฝรั่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างกับรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับ ร่มรื่นน่าอยู่นะครับ บรรยากาศดี ห่างจากเขื่อนขุนด่านเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาแค่ สองจุดห้า ล้านนะครับ ที่บอกว่าหายากหายากนะครับ ก็คือโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนครับท่านผู้ชม ทำเลดีเดินทางสะดวกนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์ นะครับ ใครหาบ้านพักชานเมืองอยู่นะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์เลยครับ บ้านสวนนะครับ นี่ครับ ถนนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านอีกต่างหากครับ ดูบรรยากาศนะครับ เย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีรั้วรอบเรียบร้อยผลไม้ให้ผลแล้วนะครับ มีหลายอย่างเลยครับ ปลูกบ้านสวนอยู่สบายใจเฉิบนะครับ วัยหลังเกษียณบ้านพักตากอากาศเสาร์อาทิตย์ไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้กับปอดนะครับ หลีกหนีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ หลีกหนีความแออัดยัดเยียดในสังคมเมืองนะครับ ก็ไปพักผ่อนไปชาร์จแบตสักวันสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังดีนะครับ หรือจะไปอยู่ถาวรนะครับ แล้วแต่ ความสะดวกนะครับ ใครหาอยู่ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม